ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยผมคลิปวิดีโอนี้นะคนอ่าเรามาหาเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet ฟรีนะคนอ่าแค่ดาวน์โหลดเกมก็สามารถ ถอนเงินได้เลยนะคนอ่าแอปนี้ก็เหมือนกันนะคนตัวนี้จะเป็นภาคสองแล้วกันนะคนอ่าภาคแรกก็คล้ายๆกันนะคนอ่าตัวนี้นะคนก็สามารถถอนเงินได้นะคนนี่มานี่นะคนก็มันจะมีคำว่ารับอยู่นะฮะทุกคนอ่าแล้วก็สามารถกรอกเบอร์ True Money Wallet ลงไปนะคนแล้วก็ถอนเงินออกไปนะคนก็เงินก็เข้าตรงนี้นะคนเข้า Wallet เลยเนาะนี่ทุกคนได้ไปแล้วก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทแล้วคนอ่าก็ได้มาฟรีๆนะคนแค่ดาวน์โหลดเกมนะคนอ่ะประมาณนี้เนาะแต่เกมนี้จะไม่เหมือนกับเกมภาคแรกนะคนอ่านี่นี่เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะคน อ่านี่ทุกคนตัวนี้จะเป็นภาคแรกนะคนตัวนี้จะเป็นภาคสองเนาะอ่า ในการถอนเงินของเขาก็คล้ายๆกันนะคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าแอปพวกนี้นะคนอ่าสองตัวนี้มันจ่ายแน่นอนก็คือภาคแรกก็จ่ายนะคนภาคสองก็ จ่ายเหมือนเดิมนะคนอ่านผมจะพาไปดูภาคแรกก่อนเนาะ ภาคแรกจะเป็นตัวนี้นะคน นี่เลยนะคนจะเป็นแนวเก็บสีนะคนอ่าภาคแรกเนี่ยจะเป็นแนวเก็บสีเนาะแล้วก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะคนอ่าประมาณนี้เนาะ ในการเชิญเพื่อนก็ไม่มีปัญหานะคนในการถอนเงินเนาะ อ่าในส่วนของการเชิญเพื่อนตรงนี้นะคนนี่เลยเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะอ่าเป็นแบบเศษสตางค์นะคนมันไม่สามารถถอนได้นะคนอ่าเกมพวกนี้เนาะมันจะไม่สามารถถอนได้นะคนแต่ว่า ถอนหนึ่งบาทขึ้นไปนะคนก็คือมันถอนได้นั่นเองนะคนอ่าภาคแรกก็ไม่แนะนำให้ถอนเป็นสตางค์นะคนภาคสองก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะคนอ่าเกมที่สองที่มาใหม่เนาะอาจจะเป็นเหมือนกันนะคนอ่านี่เลย ในการถอนเงินเขาก็ถอนได้ปกตินะฮะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูภาคสองแล้วกัน ภาคสองจะเป็นตัวนี้นะคนตัวนี้จะเป็นแนวเก็บขนมปังนะคนกับอ่าพวกโดนัทนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยนะคนเพื่อสะสมเหรียญนั่นเองนะคนแล้วก็จะมีฟังก์ชันการเชิญเพื่อนด้วยนะคนนี่เลยนะคนก็สามารถเอาไปเชิญเพื่อนได้แล้วกันเนาะอ่าสำหรับตรงนี้เนาะ โอเคนะทุกคนอ่าภาคสองนี้ก็ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะคนอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ see you.